ครับ ใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่มากแต่เสื้อติด พยัคร์ รวมมิตรสวัสดีครับวันนี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆมาหาผึ้งหามิ้มเนาะ อันนี้ก็ตามป่า ป่านี้ก็จะอยู่ในโซนของห้วยเนาะ ก็จะเป็นป่าไผ่ผสม พวกป่าสแกเนาะ วันนี้ผมก็ออกมาเก้าโมงเช้าเนาะ เก้าโมงเช้าน่าจะเก้าโมงเช้าพอดีเนาะผมก็จอดรถไว้ฝั่งนู้นก็เดิน ข้ามห้วยมา ด้านล่างนี่ก็จะเป็นห้วยเนาะ ผมสำรวจกอไผ่แถวนี้แล้วล่ะผมเจอเมี่ยมอยู่สองรังเนาะอีกรังหนึ่งก็ใหญ่อยู่นะอยู่ในกอไผ่นี้นะ อยู่ในกอไผ่นี้ ผมก็ใช้กระเป๋าพลาสติกนี่แหละเพราะว่ากระเป๋าพลาสติกเนี่ย เอาซื้อมาโดยเฉพาะเอาใส่มิ่มเวลาเข้าไปเอาในกอไผ่เนาะ เพราะว่าตะกร้าอะไรเนี่ยมันเข้าไม่ได้แล้วก็เอาเนี่ยไปใส่มิ่มออกมามันก็จะได้ไม่แตกเนาะจะได้ไม่ต้องเสียราคาผมก็จะพาหาไปเรื่อยๆพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปดูรังมิ่มรังนี้นะว่าใหญ่ไหมนะอีกรังหนึ่งประมาณเนี่ยผมจะไม่เอานะผมจะเอารังใหญ่เลยเพราะว่าจะเน้นรังใหญ่ๆเลยไป วันนี้อากาศดีพี่น้องแดดไม่ค่อยมีโห ยาวๆไปครับ ลุย โหรังนี้มันก็ค่อนข้างจะอยู่ลึกนะนู้นอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะ อยู่ตรงกลางพอดีเลยตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวผมจะ อยู่ตรงกลางพอดีเลยรังก็ งามๆอะเนาะแต่ว่าผมเห็นครึ่งเดียวนะอีกครึ่งหนึ่งมันบังกิ่งไผ่เดี๋ยวผมจะหาทางเข้าก่อนเนาะ นู่นอีกกอหนึ่ง กอนั้นยังไม่ได้สำรวจนะไม่รู้มีหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยเดินไปดูหาทางเข้ากอนี้ก่อน อูคอนมันใหญ่ กิ่งไผ่เนี่ยตัดยากจริงนะผมว่านะ เพราะว่าอะไรตรงเนี้ยมันแก่น แก่นแล้วก็ตัดยากโอ้ยอย่างวะ ยากแท้วะ เฮ้ย ดูดิ มันเหนียวแท้ โอ้ว่ะ เหมือนจะง่ายก็ยากนะพี่น้อง มันเป็นจังไดวะเนี่ยมันเป็นจังได คือมันแน่นแท้ โอ้ยเข้ายังไงวะเนี่ย มันเป็นยังยังวะเนี่ย ตัดยากแท้วะโอ้ได้แล้วเว้ย โอ้หนักว่ะหนักกรรไกร ไม่ได้หนักน้ำหวานนะหนักกรรไกร โอ้ โอ้ยรูกันเล็ก พี่น้องเอ้ย โอ้หนักกันไกลไม่หนังหวานนะ เหนียวมากเลย สวยอยู่ ผมว่าน่าจะครึ่งชั่วโมงแล้วลังเนี่ย เจาะเข้ามาเนี่ย สวยอยู่ หวานหวานเต็มเปี้ยเลยนะ ไป ลุยต่อดีกว่า โหเสียเวลาลังเนี้ย สุดยอด ไปในกระเป๋านี่แหละ ก็เดินหาต่อไป ก่อนนี้ดูเราไม่มีเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราก็ เดินเข้าไปข้างในนู้นเนาะ เดินเลาะเลาะหาไปเรื่อยๆนู่นในป่านู่น เผื่อเจอสักรังสองรังเนาะหมายนี้เนาะ ก็จะไปหาหมายอื่นเรื่อยๆพี่น้องแต่ว่าในกอไผ่เนี่ยโหรองเท้าผมเพิ่งซื้อมานะ ตำหนามแตกซะงั้น รองเท้าบูทใหม่ๆเลยนะ ผมเดินมาถึงครึ่งป่าเนาะ เลาะเลาะหาไปเรื่อยๆพี่น้อง ผมเห็นอะไรลายๆอยู่นู่นบนยอดไม้นะ อยู่บนยอดไม้สูงๆนู่นนะ ผมว่าน่าจะเป็นผึ้งหลวงนะ โอ้โหโคตรสูงอ่ะ น่าจะสามสิบกว่าเมตรอ่ะ โอ้โหอยู่สูงมาก ผึ้งหลวงจริงด้วย นู่น โอ้โห ไกลด้วย รังใหญ่อยู่ โอ้โห ความสูงนี่อยู่ที่ประมาณ สามสิบเมตรกว่านะ อันนี้ผมย่องขึ้นมาก็เหลืออีกสี่เมตรก็ถึงรังมันละ เดี๋ยวเราก็จุด ครบเนาะ อยู่บนหัวผมนี่เองนะ ผมยังไม่ได้จุดครบเลยนะ รังก็ประมาณเท่า เท่าถาดใหญ่ๆเนาะ พวกพาใหญ่ๆจานจานดาวเทียมเล็กอะ สูงโคตรสูงอะ รังมัน หัวน้ำหวานไม่รู้ใหญ่หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะขึ้น สายขึ้นไปกิ่งนี้ ขึ้นขึ้นไปแล้วก็บนหัวมัน ขอเด้อ โอ้ ยังไม่เป็นเลย โอ้เพิ่งมาจับ โอ้ เพิ่งมาจับอะไรก็ต้องเอาเลย เออ ว่าเป็นละ อืม ยังไม่เป็นนะ เสียเวลา ครับ ไม่เป็นเลย ปัดโธ่เอ้ย โอ้หัวน้ำใหญ่อยู่นึกว่าไม่มี โอ้ หัวน้ำใหญ่อยู่ผมนึกว่าไม่มี โอ้ หัวน้ำยังใหญ่เลย ผมนึกว่าไม่มีหัวน้ำมองไม่เห็น อืม ได้แค่นี้ เปื้อนถุงมือหมดเลย อืม โถ่เอ้ย นึกว่าไม่มีหัวน้ำ โอ้ย น้ำหวานอะ น่าจะได้เกือบสองขวดเนาะ ผมก็นึกว่าไม่มีน้ำหวานผมก็เลยลองปาดออกมาดูเพราะว่ากิ่งมันใหญ่มันบังหัวน้ำหวานเอาไว้ ขึ้นมารังมันก็ยังขาวๆอยู่เนาะผมก็ลองปาด จะให้มันไปจับที่ใหม่ให้มันต่ำๆเนาะ ผมก็นึกว่าไม่มีน้ำหวานก็เลยปาดยกมาดู มันบังอยู่ผมก็ นึกว่าไม่มีน้ำหวานไม่งั้นผมก็ขึ้นไปปาดดีๆแล้วโอ้โหน้ำหวานเต็มเลยพี่น้อง แต่ว่าก็ได้เต็มนะน้ำหวานก็ได้เต็มเพราะว่ามันแตกไปนิดเดียวเพราะว่าผมก็ดึงหัวมันมามันก็ มือไปถูกหัวน้ำหวานมันแตกไปนิดนึงเนาะเพราะว่าอากาศมันร้อน โหแต่ว่าเสียดายมากเลยรู้งี้ผมขึ้นไปตัด ลงมาดีๆละโอ้โหไปไปหามิมต่อดีกว่าพี่น้องครั้งนี้พลาดจริงๆนะ มิมลังไอ้ผึ้งหลวงลังเบ้อเร่อเลยนะแต่ว่ามันยัง ตัวอ่อนมันยังไม่ได้ทำเลยทำไปแค่เนี้ยผมก็เลยไม่ปาดเอาผมก็เลยปาดเอาน้ำหวานคิดว่ามันมีนิดเดียวที่ไหนได้โอ้โหเกือบสองขวดไปพี่น้องมันหมานไปหามิมต่อดีกว่า ขึ้นมาตั้งสามสิบกว่าเมตรโอ้ยเนาะ ลงมาถึงพื้นแล้วครับอันนี้นะผมปาดลงมาไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยมีหนอนอยู่แค่เนี้ย อันนี้ผมกะว่าปาดทิ้งเพราะว่า ผึ้งหลวงอ่ะถ้าขึ้นไปเอาแล้วอ่ะถ้ามันยังไม่เป็นอ่ะถ้าปล่อยไว้มันก็จะล้างมันก็จะหนีไปเองเนาะผมก็เลยปาดทิ้ง ไอ้น้ำหวานเนี่ยโอ้อย่างเยอะเลยนะ มันกิ่งมันใหญ่มันบังผมมองไม่เห็นตอนแรกผมมองเห็นขาวๆผมก็นึกว่ามันเป็นแบบนี้ยังไม่ทำเนาะ ผมก็ลองปาดดูเฉยๆนะ ถ้ารู้ว่ามีน้ำหวานเยอะอย่างนี้นะโอ้ผมตะปีนขึ้นไปอีกแล้วก็ปาดดีๆแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าอันเนี้ยมันหกไปนิดเดียวมือผมไปจิ้มถูกไอ้ ตรงเนี้ยมันเข้าไปนิดหน่อยมันก็เลยหกนิดเดียว นอกนั้นก็ได้ตามปกติเนาะก็ถือว่าเยอะนี่ อันนี้น่าจะขวดกว่านะไม่ถึงสองขวดละผมดูแล้วนะ โหนี่หัวเบ้อเร่อเลยนะโหใครจะรู้เนาะ ผมเห็นมันเป็นอย่างเงี้ยมองด้านข้างอะ ที่หลังดูให้ดีก่อนดีกว่าผมก็เอะใจว่า เฮ้ยไม่ไม่คิดว่ามันจะ มีน้ำหวานนะพูดง่ายๆเนาะเพราะผมมองไปเห็นขาวๆเงี้ยเป็นรูอะไม่ปิดตาไม่อะไรเลยเนาะไม่ลาดปูนไม่อะไรเนียนๆอย่างเงี้ยเลยนะเป็นรูอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าไม่มีผมก็เลยปาดเล่นๆดูผมก็เลยมือไปดึงมาโอ้โถเอ้ยเกือบร่วง มันหมานพี่น้อง ความสูงนี่ขอบอกเลยนะ โอ้โห สามสิบห้าเมตรได้โอ้โหขาสั่นเหมือนกันพี่น้อง เพราะว่าอะไรนานๆขึ้นทีเนาะ ผมไต่เถาวัลย์ขึ้นไปโอ้โหโคตรเหนื่อยเลยนะ อันนี้ผมก็ดับเรียบร้อยแล้วเนาะ ห้วยนี้ผมเดินจนสุด สุดห้วยเนาะ มาถึงกอไผ่กอสุดท้ายแล้วห้วยนะ ทางนู้นก็จะตันแล้ว เดี๋ยวเรามาดู ผมเห็นลายๆอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวเรา เข้าไปดูนะมันต้องเดินเข้าไปโอ้โหต้องรอดเนี่ยเห็นลายๆนะ ผมว่าน่าจะเป็นมิ่มนะ อยู่ฝั่งนู้น โอ้ นี่ก็บ่ายแล้วเนาะ เพิ่งได้ผึ้งหลวงรังหนึ่งก็มิ่มรังหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะใช่มิ่มหรือเปล่าเนาะ โอ้ อันนี้มันก็ต้องมุดนะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นกอไผ่ทำไมมิ่มช่วงนี้มันชอบอยู่กอไผ่นะผมสังเกตดูนะแต่ว่ามันยังลงมายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ก็พอหาได้อยู่นะ เอา มิ่มพี่น้องมิ่ม โอ้อยู่ด้านนอกด้วยอ่ะ โอ้นี่เมตรหนึ่งเลยนะระยะ เผาขนเลยนะพี่น้องเนี่ย โอ้โหรังงามๆพี่น้องจัดไปจัดไป อันนี้รังที่สามนะ โอ้ก็ไผ่สุดท้ายพอดีอ่ะ ฝั่งนู้นก็ไปไม่ได้ละตัน ฝั่งนู้นก็เป็น เป็นนาละ แต่นู้นไม่มีป่าไม้เนาะ โอ้ โอ้โห หนามคือโคตรเยอะ ไม่ไม่รู้มีน้ำหวานหรือเปล่าเนาะเพราะว่า อันนี้หมายหมายสองเนาะ โอ้พึ่งม้าพี่น้อง น่าจะประมาณเก้าวันอันเนี้ย เก้าวัน เก้าวันสิบวันนี่แหละ โอ้อ่อนนั้นอ่ะ โอ้อ่อน ก็ อันนี้ไม่เอาไม่ยากนะถึงหนามจะเยอะแต่มันอยู่ด้านนอกเนาะ ตัดเราเลยดีกว่า เอาไอ้นี่ก็ติดถุงมือ โอ้ ชอบอยู่แต่กอไผ่ ทำไมชอบอยู่แต่ในกอไผ่วะเฮ้อ ขอเด้อลูกพี่เอ้ย ขอนะเด้อขอเด้อ ไม่ให้ก็จะเอาละ ตัดมาถึงขนาดนี้แล้ว ทำไมไม่อยู่กลางนู่นเลยวะ อยู่กลางกอเลยดีไหม โอ้โห แล้วอยู่ด้านเฉียงด้วยนะ ตัดยากด้วย กิ่งหนึ่งอยู่ข้างในนู้น สุดเอื้อมอีกแล้ว โอ้ดูดูดู โคตรไกลอะโคตรไกลอะ โอ้อยู่ลึกแท้ โอ้ทุกคนมัน พี่เอ้ย อยู่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยงานเข้ามีกิ่งข้างบนอีกเฮ้ย งานเข้ามีกิ่งข้างบนอีก ติดอะไรวะ ติดอะไรวะ โอ้ เก้าวัน ขอเถอะ โอ้นี่ไงผมว่าแล้วมันติดเนี่ย เนี่ยนี่อีกหัวหนึ่งเดี๋ยวก็ตัดเอาอีกรอบนึง โอ้สองหัวสองหัว นั่นอีกหัวหนึ่ง โอ้หัวนี้ก็ใหญ่นะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เขาแยก เขาแยกตัวเป็นสองหัวพี่น้อง อันนี้เขาแยกเป็นสองหัวนะเดี๋ยวก็ตัดอันนั้นอีกอันนึง โหเพิ่งมาจับอันนี้ไม่ถึงอันนี้เจ็ดวัน รังยังไม่เป็นเลย เจ็ดวัน เดี๋ยวไปเอาอีกหัวหนึ่งมาออกมาก่อน วางไว้ก่อน เดี๋ยวตัดเอาอีกหัวนั้น ขอซะ เอาไปประกอบกัน อือ นี่หัวหนึ่งใหญ่ด้วย สองหัวเว้ย ไอ้ผึ้งสองหัว มิมสองหัว โอ้ยติดแขนเสื้อเว้ย อันนี้ อันนี้หัวหนึ่งนะ <coughs> อันนี้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย คำ <coughs> คำหนึ่ง หัวนี้โคตรฉุนเลยนะ <coughs> ไปพี่น้องหาต่อดีกว่า หัวค่ำพอดีพี่น้อง ผมเดินมาเจอมิ่มยักษ์นะอยู่ในกอไผ่อีกแล้ว หูใหญ่อยู่นะ โอ้ ใหญ่พี่น้อง ค่ำพอดีเลย โอ้อยู่ข้างในนู่น เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไป ซูมให้ดู ค่ำพอดีเลยหลังที่สี่ ช่วงนี้มันก็ยังไม่ค่อยลงมาเท่าไหร่เนาะ ก็หานี่ประมาณห้าป่านะได้สี่ลัง ไปพี่น้องเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าก่อนจะค่ำก่อนเนาะ โอ้โห ลังเบ้อเร่อบ้าล่าเลย โอ้โหนี่ไม่ต้องซูมก็ได้นี่ อยู่ใกล้ๆนี่ เดี๋ยวเราเอาเลยดีกว่านะ มาซูมสักหน่อยก็ได้ เยี่ยม ก่อนเลยดีกว่า ใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่มากแต่เสื้อติด โอ้ โอ้ ใหญ่พี่น้อง หลังที่สี่ โอ้โคตรมิ่มอะ หนักโอ้อันนี้หัวน้ำใหญ่มากอะ โอ้ลาดปูนเลยอะ โคตรคุ้มวันเนี้ย แม่ไป โอ้แคบเกิน ไม่มีที่จะเอาแม่ออกเลย ออกตรงหน้าเนี่ย ไปพอเถอะ ค่ำแล้ว โอ้หัวติด หัวติดอันนี้ ติดกอไผ่ มันหมานพี่น้อง วันนี้สรุปได้สี่ลังเนาะผึ้งหลวงลังหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะกลับบ้านเลยเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ โอ้วันนี้หมานคุ้มนะวันนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ จะพาไปหมายไหน โอ้โหเขียวกระจีเลยเนาะ